สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ก็ผมก็จะลองรวมๆเอาผ้าคาร์บอนนี่แหละ ลองรวมๆมาหลายลาย และลองมาเผา ลองมาพ่นไฟ เอาไฟลน ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันทนไฟ ได้จริงหรือเปล่า เริ่มแรกก็ ลาย F1 เลยครับ F1 6 มิล ก็เริ่มมาเลยนะครับ อ๋อ มันไหม้นี่ มันไหม้เส้นด้ายด้านหลัง สรุป F1 ไม่ไหม้นะครับ F1 รอด อันนี้ไม่ไหม้ ต่อไปก็มา อันนี้เลย ผ้า silver หรือที่เขาเรียกว่าผ้าขาวอะคาร์บอนขาว ก็ เหมือนเดิมครับ เผาเหมือนเดิม ก็มาดูกันว่าไหม้หรือไม่ไหม้ ก็สรุปก็คือ ไหม้นะครับ ไม่เหลือ ไม่รอดครับ ก็คือไหม้ อันนี้ก็เรียบร้อยครับ ไม่เหลือ ลายต่อไป อันนี้เลย รังผึ้งรังผึ้ง เรามาดูกันว่าไหม้เปล่า รังผึ้งรอดนะครับรังผึ้งไม่ติดไฟ รังผึ้งผ้าดำ อันนี้รอด ลายต่อไปจะเป็นลายไหนนี่ คาร์บอนเขียวใครเคยเห็นบ้างเนี่ย เราก็มาดูกันครับว่า จะรอด ประกายไฟหรือเปล่า เรียบร้อยมันก็คือผ้าขาวนี่แหละแล้วเขาเอามาย้อมนี่ไง เป็นสีขาวเลย มาย้อมสีเขียว แต่ก็ไหม้อ่ะเรียบร้อย ไม่นะครับ ละลายเลย กรอบเลย ต่อไปก็เป็นลายนี้ครับ รังผึ้งขาว มีสลับสีดำด้วยนะ เขาเรียกรังผึ้งอะไรผมไม่รู้ ก็มาดูกันครับว่า จะรอด เงื้อมือประกายไฟหรือเปล่า เรียบร้อยครับไหม้ แต่นะครับแต่ยังมีแต่อยู่ อ๋อ มันไหม้เฉพาะสีขาว มันไหม้เฉพาะสีขาวนะ แต่สีดำเนี่ยเป็นผ้าคาร์บอนแท้นะ เนี่ยไอ้เส้นดำๆเนี่ย ไอ้เส้นดำๆเนี่ยคือคาร์บอนแท้ ส่วนไอ้เนี้ยเป็น อันเนี้ยไหม้ไฟก็คือเนี่ย เส้นดำก็คือตัวนี้ อันนี้ไม่ไหม้ไฟนะครับ อันนี้ก็คือใยคาร์บอน ใยคาร์บอนแท้เลย ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน เพราะผมก็เพิ่งมาเผาเหมือนกัน เคลียร์พื้นที่ก่อน นี่เลย ลายอมตะทอมแคท เรามาดูกันว่าทอมแคทมันจะไหม้ไฟหรือเปล่า ทอมแคทมันไม่ไหม้ไฟนะครับ มันไม่ไหม้ ไฟไม่ติด แต่ ไอ้สีเหลืองอะเนี่ย อันนี้คือ มันไม่ยอมไหม้ไฟนะครับ แต่ไอ้สีเหลืองอะ มันกลายเป็นสีดำ ก็ แสดงว่ามันเป็นคาร์บอนแท้นะครับทอมแคท เขาคงเอามาย้อมสีเหลืองมั้งผมก็ไม่มีความรู้นะ แต่ก็คือมันไม่ติดไฟอ่ะมันไม่ติดไฟแค่สีเหลืองมันลอก อันนี้ มันคล้ายๆลายพรางนะ แต่มันเป็นตาเล็กเราก็ลองมาจุดไฟกันครับ เป็นเหมือนแบบเมื่อกี้เลยครับมันไม่ติดไฟแต่สีเหลืองมันไหม้แล้วมันก็กลายเป็นสีดำ อุ้ย อ๋อไหม้ครับไหม้ กรอบเลยครับ ก็คือ ไอ้ที่ว่าแสดงไอ้เหลืองๆเนี่ย ไหม้ไฟนะ ไอ้ที่ว่าเป็นด้ายสีเหลืองอะไหม้แต่ไอ้ที่ตะข่ายสีดำอะ คือใยคาร์บอนแท้ เนี่ยที่ผมดึงเนี่ยคือ ตะข่ายสีดำส่วนไอ้ที่กรอบๆเนี่ยคือ ผ้าสีเหลือง เดี๋ยวผมดูเฮ้ยและไอ้ที่ผมเผาทอมแคทเมื่อกี้เดี๋ยวผมมาดูนะ อ๋อ อันนี้เป็นทอมแคทนะครับที่ว่าผม เผามาตะเกียที่ว่าผมบอกว่าไม่ไหม้อะ ก็คือไอ้ เส้นสีดำที่มันทออ่ะมันไม่ไหม้ มันไม่ติดไฟแต่ไอ้สีเหลืองเนี่ย ติดไฟครับเนี่ยกรอบเลย ก็ เตรียมดูลายต่อไปครับ อันนี้เป็น สีเหลือง แต่ผมว่าน่าจะติดไฟเหมือนกัน นี่ครับติดไฟนะครับ กรอบเลย ติดไฟ ต่อไปก็ ลายสองนะครับซึ่งเป็นลายที่ทุกคนรู้จักกันดีแล้วก็มาดูว่าไหม้หรือเปล่า ไม่ติดไฟนะครับ ร้อนร้อน ต่อไปก็มาดูลายต่อไป ต่อไปก็เป็นเคยเห็นไหมผ้าตัวเนี้ย เขาเรียกว่ามันมีชื่อนะแต่ผม ไม่รู้จักชื่อเอาเป็นว่าเผาเลยดีกว่า ก็คือเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมดู ก็คือ เนี่ย เห็นไหมครับ ไอ้สีน้ำเงินเนี่ย ไอ้เส้นสีน้ำเงินประกายเนี่ย ติดไฟนะครับกรอบเลยอะ พอโดนไฟปุ๊บมันกรอบเลย ส่วนสีดำก็คือ ผ้าคาร์บอนแท้นะครับ ไอ้สีน้ำเงินนี้ไม่ใช่ผ้ามันไม่ใช่คาร์บอนแท้ คิวต่อไป นี่ ผ้าขาว ข้าวหลามตัด มาดูกันว่าไหม้เปล่า กรอบเลย ไม่บอกก็รู้ว่าไหม้ ละเอียดเลยครับ ต่อไปก็ สีฟ้า กลายเป็นสีขาวอีกแล้วครับเห็นไหม ไหม้ไฟ ติดไฟนะครับอันนี้ อันนี้ก็เป็น สีเหลือง ติดไฟอีกแล้ว ติดไฟนะครับ เละเลย ต่อไปอันนี้ ไอ้ผ้าที่เป็นสีแดงอะ ไหม้นะครับแต่ไอ้ผ้าที่เป็นสีดำอะไม่ติดไฟ ก็ยังมีผ้าคาร์บอนแท้ติด สารเข้าไปด้วย แต่อันนี้ผ้าแดงครับ โอ้นี่ไง อันนี้ด้านหลังก็จะเป็นสีขาวนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นสีแดงบ่งบอกว่า ย้อมมา จากการคำนวณก็น่าจะติดไฟนะ ติดไฟนะครับก็ตามคลิปเลยครับ ก็มีส่วนใหญ่พวกผ้าคาร์บอนสีดำอ่ะจะไม่ไหม้ พวกผ้าสีขาวสีอย่างอื่นอ่ะมันก็จะมีติดไฟด้วย ก็คลิปนี้ก็ ว่างนะครับไม่มีอะไรทำ เลยมาเผาผ้าคาร์บอนเล่นก็ คลิปหน้าจะมีอะไรกันก็ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผม